เฮ้ย
โทษทีนะ มือมันลื่นอะ
นี่
อ่ะ เช็ดซะ เช็ดสิเปื้อนหมดแล้ว เช็ดไงฉันบอกให้เช็ดไม่เข้าใจเหรอ เปียกหมดแล้วเนี่ย
เอามานี่
เฮ้ยนี่ปล่อยฉันนะ นี่เธอปล่อยฉันฉันไม่
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะทำบ้าอะไรของพวกเธอเนี่ย แอร์ไม่เป็นไรใช่ไหม นี่จี จีเป็นคนสาดน้ำใส่แอร์ใช่ไหม
ฉัน
ฝากบอกพ่อเธอด้วยนะ ว่าบริษัทของฉันเนี่ยขอยกเลิกสัญญาจากบริษัทพ่อเธอทั้งหมด
ไม่นะเบล
ก๊อฟ
ทำบุญทำทานหน่อยไหมคะ พอดีว่าฉันไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้ว เฟรนช์ฟรายนี้ขอได้ไหม
อ๋อ ได้สิครับ
เดี๋ยวพี่บอส นี่ไอ้ขอทาน แกมาทางไหนแกกลับไปทางนั้นเลยนะ ฉันเห็นหน้าแกแล้วฉันอยากจะอ้วกอ่ะ กินข้าวไม่ลงเลย ผู้จัดการคะ ช่วยมาเก็บไอ้นี่ออกไปหน่อยค่ะ
ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจัดการเอง นัตตี้ทำไมพูดจาแบบนี้ล่ะฮะ คุณเอาไปกินเถอะนะครับ
หนูบอกว่าหนูไม่ให้ไง นี่มันของหนูนะ แล้วก็เอามือสกปรกของแกออกไปจากของของฉันด้วย
นัตตี้ทำบ้าอะไรเนี่ยฮะ
ก็นี่มันเฟรนช์ฟรายของหนู
นี่ป้า เดินไวๆหน่อยสิผมทำอะไรอยู่วะชักช้าอยู่ได้
นี่แกเรียกฉันว่าป้าเหรอ ได้
เอา นี่คุณทำบ้าอะไรเนี่ย
คุณนั่นแหละบ้า ขับรถเกือบจะชนฉันอยู่แล้วยังมีหน้ามาเรียกฉันว่าป้าอีก
เอาคุณ ออกไปจากหน้ารถก่อนได้ไหมผมรีบเนี่ยจะไปทำงานสายอยู่แล้วเนี่ย
แล้วไงอ่ะ ฉันเองก็ต้องไปสัมภาษณ์งานเหมือนกัน แล้วดูสภาพฉันสิ ฉันก็คงไม่ไปสัมภาษณ์งานสภาพแบบนี้หรอกนะ
ชิบหายแล้วแก นี่คุณ ขึ้นรถผมก่อนเถอะเดี๋ยวพาไปซื้อชุดใหม่
ฉันไม่ได้ต้องการอะไรจากคุณทั้งนั้นอ่ะไอ้พวกคนรวย
คงไม่อยากทำแล้วสิงานใช่ปะไหนบอกไปสัมภาษณ์งานไง ขึ้นรถผมก่อนเถอะนะ
หลังจากที่พ่อเสียชีวิต ฉันก็ได้มาอยู่กับอา ซึ่งเป็นน้องชายแท้ๆของพ่อ พ่อเคยบอกฉันว่าอาเขาเป็นคนดี และสามารถดูแลฉันได้
เนี่ยเดี๋ยวเธอนอนที่ห้องนี้แล้วกัน
เดี๋ยวก่อนค่ะ คือ หนูกลัวความมืดอะค่ะ
ทำไมเธอเรื่องมากขนาดนี้อะฮะ มีที่ให้นอนก็ดีแล้ว ยังจะรีบไปเล่นไพ่ เป็นอะไร
อ๋อ เปล่าค่ะ
หน้าบูดหน้าบึ้งทั้งวัน
เบล นี่มันไม่ใช่ความผิดของเธอไม่ใช่ความผิดของพี่
คุณมอสคะ ดูนี่สิคะ
ลูกค้าทิ้งไว้เหรอ
ฉันคิดว่าน่าจะใช่นะคะ
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วหรือเปล่า
ไม่ใช่หรอกค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้15 นาทีเนี่ยยังไม่มีเลย ฉันคิดว่า น่าจะเป็นลูกค้าคนใดคนหนึ่งที่ยังอยู่ในร้าน เราควรแจ้งตำรวจนะคะ
เดี๋ยว แล้วคุณจะบอกตำรวจว่ายังไง เขาคงคิดว่าเป็นเรื่องตลกอะที่ใครสักคนทำขึ้นมาก็ไม่รู้
งั้นไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันจะหาคนที่เขียนกระดาษใบนี้เอง
นี่แก ตอนนี้ฉันมีเงินแล้วนะ ฉันจะไปซื้อของที่ฉันอยากได้สักหน่อยอ่ะ <laughs> เฮ้ยนี่ แกอยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ
อะไรเหรอคะ เรียกฉันเหรอ
แกเอาเงินฉันไปใช่ไหมฮะ เอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ อยู่ไหน อยู่ไหน
เงินอะไรคะ ฉันไม่ได้เอาไปจริงๆค่ะ ถ้าคุณไม่เชื่อเนี่ย ลองค้นตัวฉันดูได้นะคะ
มันต้องอยู่กับแกนั่นแหละ เอาคืน
หยุดนะครับหยุดนะ ที่รักเป็นไรไหม ทำอะไรแฟนผมอ่ะ
นี่ก็แฟนคุณมันขโมยเงินฉันไปเนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยวก่อนนะครับ ดูพวกเราสองคนด้วย ดูการแต่งตัวก็รู้ไม่ใช่คนจนจะเอาเงินไปทำไมอ่ะอีกอย่างเมื่อกี้ก็ค้นตัวแล้วไม่มีเงินนี่กระเป๋าก็ไม่มีจะไปซ่อนที่ไหน
ไม่รู้แหละ ฉันมั่นใจว่าเมียนายเนี่ยมันขโมยเงินฉันไป
พอเถอะครับ ถ้าพูดไปเรื่อยไม่มีหลักฐานแบบนี้พวกเราขอตัวนะครับ ที่รักกลับมาเถอะ
เฮ้ยนี่เดี๋ยวสิ
นาว เป็นไงบ้างแผนสำเร็จไหม
เรียบร้อย
เยี่ยมเลยเก่งมาก งั้นเราไปกันดีกว่า ก็นั่นไง เขานั่งอยู่นั่นไง พี่ว่าเราไปทำให้เขามีความสุขกันไหม ขอโทษนะครับ ดูหน้าเครียดๆนะครับ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
คือ พอดีว่าผมดันทำเงินที่ต้องใช้รักษาแม่หายไปครับ
ใช่เงินนี่ไหมครับ
ใช่ครับ นี่เงินผมเองครับ คุณไปเจอมาได้ไงครับ ฮัลโหลครับแม่ ผมมีข่าวดีมาบอกนะครับ ผมหาเงินค่ารักษาให้แม่ได้ครบแล้วนะครับ ใช่ครับ แม่ไม่ต้องห่วงนะครับ ยังไงแม่ต้องหายแน่นอนครับ
ที่รัก ดูนั่นสิ
โอเคครับแม่ เดี๋ยวผมจะรีบกลับบ้านนะครับ
เห็นชัดแล้วใช่ไหม
ชัดแจ๋วเลยล่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับ พวกเราสองคนยินดีช่วย
ขอบคุณพวกคุณจริงๆนะครับ
พี่บอส มาที่นี่ได้ไงคะเนี่ย วันนี้เนี่ยหนูไปเที่ยวกับพี่ไม่ได้หรอกนะ
ทำไมเหรอจ๊ะ
พอดีว่าหนูติดธุระค่ะ ไว้เดี๋ยวเราค่อยเจอกันตอนเย็นนะคะ
ก็ได้จ้ะ ทีนี้แหละ มาดูสิ ธุระของหนูมันคืออะไรกันแน่
สิ งงอะไรเล่ารีบมาสิ เดี๋ยวผัวหนูก็เห็นหรอก รีบมา นี่ถือไว้
ความคิดพี่นี่สุดยอดไปเลยอะ
แหม หนูก็ชมจนพี่เขินไปหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย ผัวหนูมาแล้วอะลบก่อน
หายไปไหนกันแน่วะ ไปต่อ
พี่นี่ฉลาดจังเลยนะคะ
นี่ ถ้าพี่ฉลาดขนาดเนี้ยทำไมหนูถึงยังอยู่กับไอ้โง่นั่นอยู่อะ
มันก็เป็นแค่ ATM ของหนูเท่านั้นแหละ ส่วนตัวจริงเนี่ยคือพี่ต่างหาก พี่ อันนี้คืออะไรอะคะ
อะไรวะเนี่ย
พวกแกสองคนเนี่ยเสร็จฉันละ
ที่รักหนูมาได้ไงอะ
ก็มานั่งดูพี่นอกใจอยู่ไง หนูเตรียมใบหย่าไว้พี่เรียบร้อยแล้วจะลืมไปเซ็นด้วยอะ ส่วนเธอไม่คนสวย ฉันจะเอาเรื่องนี้เนี่ยไปบอกสามีเธอแน่นอนโชคดี
ทำไงดีอะ
ฉันหวังว่าคู่หมั้นของฉันจะชอบผมทรงใหม่ของฉันค่ะ
พี่ฟ้านี่ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณทำอะไรกับผมของฉันนะ
ทำไมเหรอผมทรงนี้เนี่ยก็เหมาะกับเธอดีอ่ะ
แต่ว่าพรุ่งนี้มันเป็นงานแต่งของฉันนะ แล้วฉันจะไปผมทรงนี้ได้ยังไงอะ
เอ้า นั่นมันปัญหาของเธอไม่ใช่ปัญหาของฉันสักหน่อย
เกิดอะไรขึ้นอะ คุณพรุ่งนี้เป็นงานแต่งของฉันนะฉันตั้งใจเตรียมงานแต่งของฉันมากอะฉันต้องดูดีที่สุดฉันต้องสมบูรณ์แบบที่สุดเลยแล้วผมอย่างนี้ฉันจะทำยังไงอะ
นี่ เธอก็แค่เซ็ตผมทรงใหม่ไงแค่นี้เองจะยากตรงไหนเลยแต่จะว่าไปไอ้ผมทรงนี้เนี่ยมันก็เหมาะกับผู้หญิงที่ชอบแย่งของชาวบ้านแล้วแหละ
อะไรนะ
นี่คุยเรื่องอะไรกันอยู่อะ
ก็ฟีฟ่าคู่หมั้นของไอ้นี่เนี่ยเป็นแฟนเก่าของฉันไง นี่ไงเขาเลิกกับฉันไปคบกับอินนี่นี่แหละ
เป็นเธอเองเหรอ ที่เธอคุกคามเขาไม่หยุดทะเลาะกันทีไรเธอก็ทำลายร่างกายเขาแล้วเธอก็ต้องมาทำกับผมฉันแบบนี้เหรอ
ใช่ทำไมอ่ะ มันก็จะได้รู้ไงถ้าเลิกกับฉันไปเนี่ยมันจะต้องเจอกับอะไรบ้าง แต่จะว่าไป ผมแบบนี้เนี่ยถ้ามันเห็นเนี่ยนะมันคงทิ้งเธอแน่นอนอะ
แล้วฉันจะทำยังไง
ไม่เป็นไรนะคุณ เดี๋ยวฉันเนี่ยช่วยคุณเอง ดูสิ เป็นไง ฉันตอบผมให้คุณเสร็จแล้ว รับรองว่างานแต่งคุณในวันพรุ่งนี้เนี่ย ทุกคนต้องตะลึงในความสวยของคุณแน่นอน
ขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะ คุณเป็นช่างผมที่เก่งมากจริงๆอะ ว่าแต่คุณไปเอาผมมาจากไหนเหรอคะ
อ๋อ เรื่องนั้นมันไม่สำคัญหรอกค่ะ